ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวสวนยูคาชาว YouTube นะครับ เช้าๆผมก็จะออกมาดูไร่ดูนา ดูสวนยูคา เป็นเรื่องปกติของทุกๆวันนะครับ พอดีก็ได้เจอกับ ญาติๆที่ทำนาอยู่ติดกัน นะครับทำนาอยู่ติดก็ แปลงนาแปลงยูคาของผมนี่แหละ ก็ได้พูดคุยกัน ทุกท่านก็จะเห็น เห็นหญ้าหญ้าตัวนี้เนาะ ภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหญ้าข้าวนก นะครับ ตอนนี้ก็ได้ สร้างปัญหาให้กับชาวนา เป็นอย่างมากนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรที่ได้พูดคุยกันเมื่อกี้นี่ สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ของท่านก็ตัดใบข้าวไป แกคิดว่าคงจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับ หญ้าข้าวนกได้ นะครับ นี่ผมทำมาก่อน ผมนี่ตัดมาก่อนพวกเลยแหละตัดใบข้าวตัด ต้นข้าว มันก็ได้ผลเฉพาะหญ้าพวกที่ พวกใบกว้างเนาะ หญ้าบางชนิด แต่นาของญาติญาติที่ได้พูดคุยกันเมื่อกี้นี่ คือมองไม่เห็นล่ะ มองไม่เห็น ต้นข้าวเลยล่ะ มีแต่หญ้าพวกนี้ นะครับ หญ้าข้าวนกเนี่ย ท่านก็มาบ่นโอ้ย มัน จะไปได้กินอะไร ใส่ปุ๋ยหมดไปหกกระสอบ นาเจ็ดไร่ หกกระสอบหกพัน ค่าโน่นค่านี่แกก็ว่าไปนะครับ ท่านก็ มองเห็นสวนยูคาผม ที่อยู่ติดกันนะครับ ท่านว่า แบบนี้ปลูกยูคาดีกว่า ยังพอจะได้กิน นะ ผมก็ไม่ได้ ว่าอะไร ก็ได้ฟังแต่แกบ่นๆพูดๆ อย่างนี้มองดู เหมือนได้เงินดีกว่าแกว่าอย่างนั้นนะครับ ญาติผู้ใหญ่ผมนี่แหละ แต่ท่านมีรถเกี่ยวนะครับท่านมีรถเกี่ยวเป็น รถเกี่ยวใหญ่ ชาวนาที่เจอปัญหาข้าวนกแบบเนี้ย ผมก็ รับรองได้เลยว่า มันไม่ไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มกับการลงทุน หญ้าข้าวนกมันหงำข้าวหมดถ้ามันได้ลงไปเนี่ย นู่นขาวขาว ขาวๆอยู่นู่น พื้นที่ตรงนี้ก็มีแต่ข้าวนกทั้งนั้นทุกท่านที่ผมเปลี่ยนมาเป็นยูคา เพราะผมดูแล้วมันมันไปไม่รอดนะครับ มันไปไม่รอด ผมไม่ได้บอกว่าทำนาไม่ดี แต่เมื่อมันเจอภาวะขาดทุน เจอภาวะ ข้าวนกแบบเนี้ย นะครับ เราก็ต้องหาวิธีปรับแก้ ไหนที่จะทำให้เรารอด ผมก็เชื่อว่า เอฟ ซี ที่มีนา บางคนก็อาจจะมีหญ้าตัวนี้ นะครับ หญ้าข้าวนกเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีปรับเปลี่ยน ผมเชื่อว่าชาวนาเจออยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจังหวัดไหน ยังไงก็ต้องเจอสภาพ หญ้าข้าวนกรบกวนในนาข้าวเนาะ ทำไปก็ไม่เหลือ เพราะหญ้าข้าวนกเนี่ยมันฆ่าไม่ตาย ตายก็ตายไม่หมด ถ้ามันมีเชื้อแล้วมันขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นน่ะ เพราะพวกนี้มันอยู่ในอยู่ในดินได้ถึงเจ็ดแปดปี เป็นสิบปี นะครับ เพราะข้าวมันก็ พันธุกรรมก็มาจาก ข้าวนกนี่แหละเขาเอาข้าวนกนี่แหละไปเป็นพ่อแม่มัน ทุกท่าน <coughs> เพราะว่าข้าวนกมันมีความทน มันน่ามึนนะครับเขาก็เลยเอามาเป็น พ่อแม่สายพันธุ์ของมัน ยังไงก็ ฝากถึง เกษตรกร ผู้ที่จะเปลี่ยนจากนาข้าว นะครับ ถ้าถ้าจะเปลี่ยนนะครับก็ต้อง รีบๆในการวางแผน ในการที่จะ ปลูก นะครับผม เราก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด ทุกท่าน อันไหนที่มันไม่ใช่ เราก็พยายาม ที่จะวางมันลง ผมไม่ได้ว่าทำนาไม่ดี นะครับเพราะเราก็กินข้าวอยู่ แต่เราก็ไม่จำเป็น คำว่ากินข้าวจะต้องมีนา นะครับ เราก็ซื้อกินเอาก็ได้ เราก็หารายได้จากส่วนอื่น ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับถึงจะไม่ได้ซื้อข้าวแต่ว่ามันก็ไม่คุ้ม ขนาดมีรถเกี่ยวเองยังไม่คุ้มเลย ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับ เรื่องข้าวนก เรื่องเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนยูคา นะครับ ครับยังไงก็ขอ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้กับ เกษตรกรตัวน้อยๆด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ